รื่องราวเกี่ยวกับคำถามเกี่ยวกับจิตวิทยาอะไรเงี้ยคุณค่อนข้างจะทำได้ตอบได้ถูกถูกไหมคะ
อ๋อใช่เรียนด้านนี้มาอยู่แล้วครับ
เรียนคนตาบอดอยากได้ยิน เราพูดว่าอะไร
คนตาบอดอย่างที่เราพูดว่าอะไร
ค่ะแดกคูล่า
แดคูล่า
กลัวอะไรคะ
แล้วจะต้องกลัวแดดนะคะ
มีมีกลัวอย่างอื่นไหมคะ
แดคูล่าเหรอคะอืม
ค่ะ สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
เอ่อดุดดูครับ
ดุอะไรนะคะ
ดุดดูดุดดูครับผม
ดุดดุคุณดุดดุนี่ได้ข่าวว่าคือแบบคุณนี่คือเก่งพวกแบบว่าคำแบบเอ่อเรื่องราวเกี่ยวกับคำถามเกี่ยวกับจิตวิทยาอะไรเงี้ยคุณค่อนข้างจะทำได้ตอบได้ถูกถูกไหมคะ
อ๋อใช่เรียนด้านนี้มาอยู่แล้วครับ
เรียนเอ้ยจริงปะเนี่ย
ไม่ไม่เออนิดนึงนิดนึงนิดนึง
อ๋อ นิดนึงนะโอเคโอเคคำถามนะครับถามว่า คนตาบอดอยากได้ยิน เราพูดว่าอะไร
คนตาบอดอย่างที่เราพูดว่าอะไร
ค่ะ
ทางซ้าย
ใช่เหรอครับ
ทางขวา
ไม่ใช่ครับ พูดว่าอะไรครับ อันนี้คือถ้าเกิดคุณตอบได้นี่คุณแบบสามารถที่คุณอยากจะได้เงินรางวัลเท่าไหร่นี่คือ double เข้าไปเลยนะครับ
จริงเหรอ
เจมครับ
คนตาบอด
อยากได้ยิน
อยากได้ยินคำว่าอะไร
ครับ คุณยอมไหมครับ
ไม่ยอม
ลองยอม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 ดูครับยอมไหมครับ
ไม่ชอบยอมอ่ะ
ผมมึงจะลองทายดู
คนตาบอดอยากได้ยินคำว่า โอ้ยอมก็ได้
ยอมนะครับคนตาบอดอยากได้ยินเราพูดว่าตานี้บอดตาหน้าเอาไหมคะ
เออ
โอ้ยคุณดุกดุยโคตรจะ เนี่ย
ที่โง่กว่าคือคำถามปะ
สวัสดีค่ะคุณชื่ออะไรนะคะ
วันนี้ชื่อหมีใหญ่ค่ะ
คุณหมีใหญ่อ่ะคำถามนะคะคือส่วนใหญ่ที่คุณแบบว่าชอบรับบทแบบเป็นผีผีเยอะใช่ไหมคะเยอะเยอะไหมคะ
อ่ะ ก็พอสมควรเลยค่ะ
แสดงว่าคุณนี่จะต้องเรียนรู้เลยว่าอ๋อ <laughs> แสดงว่าคุณนี่คือจะต้องรู้เลยว่าเออผีอะไรกลัวอะไรแล้วต้องแก้ด้วยอะไรถูกไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
<laughs> แป๊บนึงนะคะดิฉันเหมือนมีคนมาบังคับกล้องของดิฉันนะจะงงนิดนึงนะคะ
มุมกล้องมันเยียมอะ
อ๋อมุมกล้องดิฉันคะโอเคค่ะคุณคะ แดกคูล่า
แดคูล่า
กลัวอะไรคะ
แล้วจะต้องกลัวแดดนะคะ
กลัวแดดนะคะอ่าถือว่ากลัวแดดแล้วมีมีกลัวอย่างอื่นไหมคะ
อ่า แดคูล่าเหรอคะอืมกลัวไม่มีแดกมั้งคะ
ค่ะ เออก็ไม่มีแดกนะคะโอเคค่ะ
ใช่ค่ะ
คุณคุณเก่งมากค่ะคุณตอบถูกนะคะอ่ะต่อไปนะคะกะสือกลัวอะไรคะ
ขอบคุณค่ะ กระโปรงมั้งคะ
<laughs> คุณเป็นนางเอก คุณพูดอะไรแบบนี้ได้เลยเหรอคะ
กระโปรงเป็นคำสุภาพ
อ๋อค่ะผมเป็นคำสุภาพนะคะ
ครับ
Okay.
คือกระสือกลัว
กระโปรงค่ะ
กระโปงเอาเหรอคะ
ใช่ใช่เพราะว่าเปิดมากระสือก็ต้อง
เอ่อ
ตกใจอยู่แล้ว
อ่ากระสือกลัวกระโปงก็คือว่าทุกวันนี้ก็คือไม่ต้องมีหนามมีอะไรไปแล้ว
ยะ ไม่ต้องมีหนามแล้ว
สุดท้ายค่ะผีแม่นาคนี่กลัวอะไรคะ
ยังไง น่าจะกลัวผีไม่มัวนะคะ
เพราะว่า
เพราะแม่น่ากลัวว่าจะผัวไม่มีค่ะ
เอ้ย